สวัสดีครับ วันนี้ชาวสวนสุขนะครับ เรามาดูสิ่งประดิษฐ์ ที่จะเอาไปใช้ในสวนสุขของเรานะครับ เขามีชื่อว่าเตาซูเปอร์ซันนะครับ เตาไร้ควัน ซึ่งเราได้ใช้ถัง สองร้อย ลิตรนะครับ เป็นโลหะเหล็ก แล้วก็ด้านในเราก็จะมีท่อ ท่อ ท่ออะไรนะ ท่อเพลิงเหรอครับ ท่อเพลิงเป็นท่อใหญ่นะครับ แล้วก็ท่อแก๊สจะเป็นท่อเล็ก ด้านในก็ท่อแก๊สเนี่ยจะไม่โผล่ครับ แต่ท่อเพลิงเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาบนปล่องไฟบนด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมก่อนนะครับ ปิดรอยรั่วให้หมด แล้วก็เราก็จะใช้สังกะสีในการหุ้มตัวถังอีกครั้งหนึ่ง เราคงจะได้เอาไปเผาในเร็ววันนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงกัน ครับหลังจากที่เราได้ ทำมา สองสาม วันแล้วนะครับ วันนี้ก็เราได้ประกอบ กลายเป็นเตาไร้ควัน หรือว่า เอ่อเตาซุปเปอร์ซันนะครับ ครับผมก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปเราก็น่าจะไปลองของจริงกันว่า มันจะเผา แล้วมันจะเป็นถ่านด้วยหรือเปล่า จริงๆแล้วเตาตัวนี้ไม่ได้เป็นลักษณะตัวเตาเผาถ่านนะครับ แต่เราใช้ การอบ อบไม้นะครับ อบไม้ซึ่ง ตรงตูดเตาหรือว่าก้นเตาด้านล่างเนี่ย เราจะใช้ อิฐบล็อกนะครับ ตั้ง ให้สูงขึ้นมาแล้วก็เราวางเตาตัวนี้ ตั้งบนนะครับ องค์ประกอบของเตาก็จะมี ท่อเพลิงนะครับ ท่อเชื้อเพลิง แล้วก็ท่อระบายแก๊สนะครับ เพราะว่า ไฟ ไฟหรือว่า ด้านล่างเนี่ยเราจะสุมไฟเราก็จะเอาเตาตัวนี้ตั้งไว้ด้านบนนะครับ ไฟ ก็จะ หล่นก้น หล่นก้น ทำให้เกิดความร้อนภายใน ห้องโถงนะครับ ซึ่งเราใส่ไม้ลงไป เราก็ ความร้อนมันก็จะไล่ความชื้นไปเรื่อยๆจน ไล่ออกหมด แล้วก็ ไม้มันก็จะคายแก๊สออกมา
และก็โดนดูดลงมา
ส่วนประกายไฟก็จะทะลุมาด้านบนตรงนี้นะครับ
ท่อเหล็ก ตัวนี้ แก๊ส จะขึ้น
จะทะลุขึ้นมาข้างบนข้างล่าง ในในในถังสองร้อยลิตรเนี่ยจะไม่มี เอ่อไม่มีไฟนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการอบ คือถ้าการอบ สมบูรณ์ครับการอบสมบูรณ์ ก็เราจะได้ถ่าน ประมาณ เอ่อ ประมาณน่าจะอยู่ที่สัก ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวต้องไปลองของจริงนะครับ นี้ ฝาของมัน ถังเตา ครับ โอเค รูปแบบของเตาไร้ควันหรือว่าเตาซุปเปอร์ซันตัวนี้ผมก็ ไป ค้นหาใน YouTube นะครับ มี หลายท่านทั้งมือใหม่แล้วก็ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่เขา เผาถ่านกันเป็นอาชีพ ครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปชมของจริงกัน ในวันที่เรายกเตากลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ